สวัสดีครับในคลิปนี้ครับจะแนะนำ น้ำยาขัดรองเท้านะครับ ซึ่งเป็นน้ำยา ขัดรองเท้าที่เป็นระดับพรีเมียมนะครับ ที่ พวก แม่บ้านพ่อบ้านนะครับจะชอบใช้กันครับ แล้วก็พวกขายรองเท้ามือสองด้วยนะครับ จะชอบเอามาใช้กันครับ เพื่อเอามาขัดทำความสะอาดเพื่อเตรียมเอาไปขายนะครับ นี่ครับนี่ครับตัวยี่ห้อ Locker นะครับ Premium Cleaning Solution นะครับ มันจะมาพร้อมแปรงขัดของ Locker เขาเลยนะครับ แล้วก็จะมีผ้าด้วยนะครับ มีผ้าเช็ดให้ผืนหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เป็นขวดที่2แล้ว นะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าใช้งานแล้วเป็นไงบ้าง อันนี้เดี๋ยวแกะก่อนนะครับ นี่ดูใหม่ๆเลยนะครับยังไม่ได้แกะเลยนะครับ แกะออกมาแล้วครับ นี่วิธีใช้งานเนี่ยก็ไม่มีอะไรครับ ก็ฉีดไปตรงที่มันเลอะ อย่างเช่นตรงนี้เลอะ นี่ครับเลอะเห็นไหมครับ นี่เลอะพอสมควรเลย เห็นคราบไหมเดี๋ยวเห็นคราบ แล้วก็เอาเนี่ยฉีดลงไปนะครับ ฉีดลงไปเลย พอฉีดแล้วเนี่ยมันจะเป็นเห็นไหมครับ เป็นโฟม เป็นโฟมแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาแปรงขัด ขัดไปเลยครับ แต่ถ้ารู้สึกน้อยไปเนี่ยก็ ฉีดเข้าไปอีกก็ได้นะครับ พอขัดระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเอาผ้ามาเช็ดครับ นี่ผ้ามาเช็ด เป็นไง ดูครับ โอ้โหโดนกล้อง เป็นไงครับคราบที่หายไปเลย เห็นไหมครับสะอาดกิ้งเลยนะครับ เดี๋ยวลองเอาอีกสักจุดหนึ่งแล้วกันนี่ตรงนี้เลยกัน นี่เห็นเลยชัดเลยนะเลอะมาก เห็นไหมครับ ฉีดลงไปเลย นะครับ แล้วก็แปรงขัด นี่ขัดกันให้เห็นเลยนะครับ เอาผ้าเช็ดหน่อย เป็นไง เป็นไงล่ะ ดูดีขึ้นเยอะเลยเห็นไหมครับตรงนี้ก็เลอะก็ขัดสักหน่อยนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับดูครับ ที่เลอะเมื่อกี้นะครับ นี่ สะอาดเลยนะครับ นี่ถ้าใครสนใจน้ำยาขัดรองเท้านะครับ Locker นะครับ อย่างดีเลยนะครับ สนใจก็ เข้าไปสั่งซื้อได้ครับที่ใต้ล่างคลิปนะครับ นี่ขวดหนึ่งราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ ขวดหนึ่งเนี่ยใช้ได้นานด้วยนะครับ